สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสำริดตุลากันครับผมช่องครูพันตุลากันครับมาแล้วครับ
เป็นไง
ซ่อมอ้อยเหมือนเดิมครับพี่น้อง
เหนื่อยไหมคะ
โอ้ปอปากแล้วครับตัวนี้
เป่าปาก ครูฤทธิ์บอกว่าเป่าปากแล้วเด้อค่ะพี่น้อง ทนทนเนาะ ทนทนค่ะ
ถ้าเป็นนักมวยก็ยก5แล้วครับพี่น้อง
เนอะ
<laughs>
ยกห้าคืออะไร
หมดแรงแล้ว
อ๋อเหรอ
โอ้สุดยอดเลย
ยกห้าคือหมดแรงค่ะ ไปพี่น้อง สู้ๆครูฤทธิ์สู้ไหมคะ
สู้ครับ ไม่เคยทำอ้อยกับ น้องกับพี่เขาเลยครับเพิ่งมาลองปีนี้ แล้วก็ไม่ขึ้นตามที่ต้องการอีกก็เลยต้องเหนื่อยมากกว่าเก่าอีก
ก็มีปัญหาอุปสรรคทุกอย่างค่ะพี่น้องแต่ว่าเขาก็แก้ไขปัญหาไป ฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคไป ไม่มีสิ่งใดที่จะได้มาโดยง่าย ต้องผ่านความยากลำบากค่ะ โดยเฉพาะครูพันธ์กับครูฤทธิ์ ใช่ไหม
ครับ
ทุกอย่างกว่าจะได้บรรลุผลเนี่ยโอ้ยพี่น้อง เลือดตาแทบกระเด็นค่ะ ทุกอย่างคือมีปัญหาอุปสรรคหมด ถ้าดินซุ่มๆยังเสีย กุมพันว่าจะเกิดอยู่เด้ค่ะเนี่ย ดินซุ่มๆแบบเนี้ยเกิดอยู่ โน่นนะเดี๋ยวขุดไปขุด วันนี้ครูพันธ์ก็ เสียหญ้าไปพร้อมค่ะหญ้าเข้า ข้าวเราจะต้องได้หญ้าได้ข้าวออกเพราะว่า เผื่อ ข้าวออกเมล็ด หนูก็จะมากินอีกนะทีเนี้ย ก็จะมาเจาะอ้อยอีก เป็นปัญหาอีกค่ะพี่น้อง เป็นปัญหาหลายอย่างตามมาเพราะนั้นเรากำจัดไปเลย เกิดเด้อ
ตรงไหนยังไม่ได้ขุดขุดเอาด้วยนะ
นี่คุณฤทธิ์มาเลยค่ะ ตรงนี้ตรงนี้
ตรงไหนวางไว้ที่ยังไม่ได้ขุดขุดลง
นี่มานี่เลยค่ะ
ด้วยนะ เข้าใจป่ะ ที่วางไว้ที่ยังไม่ได้ขุดนะเอาลงด้วย ขุดด้วย
มานี่เลยค่ะ
เอาให้เป็นหน้ากระดานหน่อย ว่าจำง่าย
เพียเพียเพียมาพี่มาพี่ ทิศตะวันตกเด้อ โอ้ยร้อนร้อนร้อน พระอาทิตย์จะตกดิน รับขอบฟ้าก็ยัง โอ้ย เดี๋ยวให้ FC ดูพระอาทิตย์ตกดินก่อนค่ะ บรรยากาศเนี่ยหาดูได้ยาก พี่น้อง ดูพระอาทิตย์จะตกดินแล้วค่ะ นี่คุณพันยี่ไทยเบิ้งค่ะ สวยมากเลยค่ะ ดูค่ะ โอ้โห หาดูได้ยากค่ะ เบิ้งค่ะพี่น้องงามงามพระอาทิตย์กำลังจะตกดินค่ะ สวยเลิศเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พา FC มาดูพระอาทิตย์จะตกดินค่ะ คุณพันธุ์ก็จะมาทำแถวนี้แหละ นี่ค่ะ เดี๋ยวคุณฤทธิ์เขาก็จะมาย้าย พันอ้อย มาเด้อค่ะพี่น้องมาเบิ้งพระอาทิตย์ที่ตกดิน มาทางนี้ค่ะคุณฤทธิ์ค่ะ ให้ FC เราชมพระอาทิตย์ตกดินด้วย หาดูได้ยาก นี่ หาเบิ้งยากอยู่เด้อพี่น้อง สวัสดี FC ด้วยนะคะ
สวัสดีครับสำเร็จตุลาการครับผม
ทำอะไรคะ
โอ้ เงยหน้าทีก็หน้ามืดที
อาวุโสแล้วค่ะ
ทำ2 วัน 3 วันแล้วน่าจะอยู่ตัวก็ยังไม่อยู่ครับพี่น้อง ก็รู้สึกว่ายังเหนื่อยมันยังไม่เคยทำเหมือนเดิม
นี่แหละ ทำให้ร่างกายแข็งแรงค่ะ พี่ฤทธิ์ FC เห็นไหมคะพระอาทิตย์ตกดิน
เห็นครับ
แผนกล้องมาทางอุด เจอยังคะพระอาทิตย์ตกดินค่ะ เห็นพระอาทิตย์ตกดินไหมคะ เห็นไหมคะคุณฤทธิ์คะ
เห็นครับ
โอ้ตรงนี้น่าจะเกิดดีค่ะ ซ่อมไปเรื่อยๆเราก็ต้องมีวันเสร็จอยู่แล้วค่ะ สุดๆ เสียงพี่น้องเพื่อนมาเอ ตัดอ้อยรับจ้างพี่น้อง เขามาตัดอ้อยรับจ้าง ปึ๊บ ตัดเลยค่ะพี่น้อง เป็นอะไรไม่รู้เนี่ย อ้อยอะไรเป็นแบบนี้ เป็นติงติง เพิ่นได้ตัดอ้อยหมดแล้วค่ะ กุมพันเพิ่งปลูก ที่เขาไม่เกิดคือเขาตายนะคุณฤทธิ์ ตายเลยเนี่ย ตกยังคะพระอาทิตย์น่ะ เอ้า มีทั้งมันทั้งหญ้าล่ะค่ะพี่น้อง มีทั้งมันทั้งหญ้า ทั้งข้าวค่ะ รวมมิตรเลยค่ะ อยู่ใน ไร่อ้อยครูอำพันธ์นี่ค่ะ รวมมิตรเลย ทีนี้ขุดดูแล้วปรากฏว่า เขาตาย เลยไม่เกิด ตายเลยค่ะ ไม่เหลือหลอเลย โอ้ เอาปลูกคู่คู่กันไปนี่แหละอ่ะ โอ้ยฮ้อนพี่น้อง ฮ้อนหลายค่ะ ตกดินแล้วพระอาทิตย์อ่ะ ปลูกได้มื้อละเล็กละน้อยค่ะพี่น้อง ก็ดีเบิดนั่นละ เอา ห่างมากก็ต้องซ่อมค่ะ บางทีที่เกิดมาก็ไม่ สมประกอบค่ะ ก็ต้องขุดทิ้งอะค่ะ เสียดายพื้นที่ ว่างเปล่าค่ะพี่น้อง น่าจะ พื้นที่ดินน่าจะเกิดประโยชน์กว่านี้ ก็เลยต้องมาซ่อมกันค่ะ ค่าได้จาก ที่ต้นหาต้น เปิดคู่กันมานี่แหละ พี่ฤทธิ์ไปหมุนกล้องมาหน่อย ตอนพระอาทิตย์ตกดินแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ที่เกิดก็เกิดดีอยู่นะ ที่ไม่เกิดก็ไม่เกิด กี่นาทีคะ
14 นาทีครับ
ฮะ
14 นาทีครับ
พอแล้วค่ะหันมาทางนี้เลยค่ะ ขอบคุณ FC มากๆเลยนะคะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ